สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ ถึงคิวของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ และก็การอ่านไพ่ของพิมพ์จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมตามหน้าไพ่ไม่ได้แบ่งแยกสถานะนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เพราะนี่คือพลังงานโดยรวม ช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะออกเขาจะออกมาใหม่นะคะ ว้าว เอ่อ พลังงานในเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด อืม หรือว่าแม้กระทั่งผูกมัดแต่ไม่อยู่ในรูปแบบที่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ มีบุคลิกลักษณะที่ ไม่แสดงความรู้สึกทั้งหมดออกไปให้ใคร รู้ อ่า เหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างเก็บงำไว้ บางสิ่งบางอย่างแสดงออก ไปในทิศทางที่เรารู้สึกไม่หมด ประมาณนี้เป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกเก่งก็ได้นะคะ มองว่าถ้ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ผูกมัดอย่างที่พิมพ์บอก อ่ะ The Fool ก็ขึ้นมาน่าจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ผูกมัด ความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดขอโทษนะคะ คือน่าจะ มันเป็น มันพิมพ์รู้สึกว่า คุณมีความสัมพันธ์แหละ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ อย่างที่ว่าหนึ่งเลยไม่ได้ผูกมัด แล้วก็อยู่เหมือน คนโสด อาจจะควงกันไปไหนมาไหนแบบเปิดเผยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ พอที่จะเข้าใจความหมายของพิมพ์ไหม คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระในตัวเองสูง ไม่ชอบการ บงการผูกมัด ไม่ชอบการ เอ่อ ถูก control ถูกควบคุมในความสัมพันธ์มาก ชอบความสัมพันธ์ที่มันสบายใจ อยู่กันแบบสบายๆ แล้วก็บางคนเนี่ย เป็นสภาวะความสัมพันธ์ของการที่ตัวเรา เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณมาก่อนหน้านี้ ไม่แน่ใจเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายไพ่กันอีกทีหนึ่ง การเฝ้ารอคอยอุปสรรคปัญหาในการคบหาในการพูดคุยในการพบเจอ ค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องเฝ้ารอคอยระยะ เวลา ใช้เวลาเป็นตัวเชื่อม เห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะทำ แต่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณจะทำ ที่จะลงมือทำดังต่อไปนี้ ขอให้ มีสติให้มากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ เป็นการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบในสิ่งที่พิมพ์เห็นที่คุณกำลังจะทำนะคะ ให้คิดดีๆ ให้คิดถึงผลที่มันจะตามมาด้วยนะคะ บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ มีปัญหามีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ แล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันเลย อยู่ห่างไกลกันหรือไม่มี ไม่รู้ความเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย เกิดนิ่งเงียบ เกิดหายกันไปนะคะ ตัวคุณเองก็คงจะรู้สึก อยากจะแบบ อย่างที่พิมบอกมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ผูกมัด ถ้ามันยังมีเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีอยู่ก็เหมือน เหมือนไม่มี ค่ะ ประมาณนั้น แต่ถ้าจบไปแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันนิ่งเงียบกันไปเลยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีการติดต่อ ไม่ได้มีการสื่อสาร เพราะมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคในการสื่อสารกันพอสมควร ให้คุณดูดีๆว่าคนที่คุณเขาคนที่เรากำลังคุยด้วย ดีลด้วย เขามีความสัมพันธ์อื่นที่นอกเหนือจากเราอีกไหม ซึ่งพิมพ์คิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณสงสัยและคุณรับรู้ เพราะ High Priestess เนี่ย อีกแง่มุมหนึ่งเขาเป็นคนฉลาด ไหวพริบปฏิภาณเขาดีมากๆ เขาสามารถ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มี Sixth Sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ในสิ่งที่คุณรู้สึก ในสิ่งที่คุณ เซนส์ได้ พี่มองว่ามันเป็นไปตามนั้น เป็นไปในเรื่องจริง เราอาจจะเป็นตัวเลือกของใครในความสัมพันธ์ นะคะ หรือใคร หรือตัวเราเอาเขามาเป็นคนในความตัวเลือกในความสัมพันธ์ อืม ก็ได้นะ ดูไม่ชัดเจน ดูไม่เปิดเผย อื ม คุณโฟกัสไปที่เรื่องการเงินนะ บางคนก็ เป็นในอารมณ์ที่คบหากันเพราะผลประโยชน์ก็ได้นะคะ มองว่าเรื่องราวนี้ หากมันจบลงไปแล้ว มันก็ถือเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนอยู่ในความสัมพันธ์เขาเรียกว่า เอ่อ อะไรนะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่อะ ประมาณนั้นน่ะ มันเหมือนคนที่รู้อยู่แล้วว่าจะลงเอยยังไง จะจบกันยังไง รู้อยู่แล้วว่าไปกันไม่ได้นะคะ รู้อยู่ว่าในสถานะความสัมพันธ์เราอยู่กันแบบไหน อยู่กันยังไง แล้วเลือกที่จะยอมรับอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่เว้น ไม่วายเว้นที่จะต้อง มันก็ต้องที่ใดเกิดความรู้สึกดีๆ ที่ใดเกิดเป็นความรักหรือความผูกพัน มันก็ต้องมี ความรู้สึกที่มัน สูญเสีย เจ็บปวดเข้ามาบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มองว่า หากจบมาแล้วก็ คุณคงจะ move on นะคะ เดินออกจากรักหลายๆคน เดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถมั่นคงได้ ไม่สามารถที่จะ วาดฝันถึงอนาคตได้นะคะ เลือกที่จะมารักตัวเอง คุณหลีกหนีความเจ็บปวดด้วยการแบบดึงตัวเองออกมา อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ แม้แต่แม้เราจะรู้สึกแย่แหละ แต่พิมมองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นคนรู้ทันคนสุดๆ เราทันเกมคนนะคะ นะคะ ทีนี้พิมจะมาเปิดไพ่ Oracle ขยายเรื่องราวนะคะ มันเป็นเกมในความสัมพันธ์ มันเป็นสิ่งที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเล่นเกมแหละ เล่นแน่ๆนะคะ มีการให้ความหวัง ฝากความหวังไว้แบบสวยหรูนะ เหมือนตัวเราจะรู้สึกถึงการกระทำที่ เราดูพิเศษ เราดูเป็นคนสำคัญ เราดูมีอนาคตนะคะ แต่ว่า มันเป็นเรื่องของ การวาง กลยุทธ์ในความสัมพันธ์ การ เอ่อ เล่นเกมในความสัมพันธ์แหละนะคะ สิ่งที่หน้าไพ่ ของคุณขึ้นมาเตือนเนี่ย เขาแค่เตือนว่าคุณ ต้องคือพิจารณาทุกอย่างให้มันรอบคอบ ดูดีๆให้มันถี่ถ้วน คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว เชื่อเซนส์ตัวเองบ้างนะคะ เชื่อในสิ่งที่เรารู้สึกลึกๆภายในบ้าง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มาไกด์คุณแล้วนะคะ คุณอาจจะปัดไป อาจจะได้ไม่ ไม่ ไม่ได้เชื่อตรงนั้น เขาแนะนำว่า เอ่อ เชื่อบ้างนะคะ เพราะอะไร มันเป็นการป้องกันตัวเองเหมือนกันที่เราจะได้ไม่ต้องตกไปอยู่ในเกมของใครนะคะ แล้วเราจะไม่ต้องเจ็บปวด แบบ ไม่ต้องไป จมปักจมดิ่งอยู่กับตรงที่มัน มันเสียเวลาชีวิตนะคะ นะคะ ก็เขาแนะนำให้คุณไปทำบุญนะคะ ทำใจให้มันเป็นแบบกุศล ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง หากคุณวาดฝันที่จะอยากจะอยากจะได้ความรักที่ดี เราก็ต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาดูพลังงานของฝ่ายตรงข้ามว่าเขามี เรื่องราวอะไรอยากจะบอกเราบ้างนะคะ หน้าไพ่อาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณในชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองนะคะ มีไพ่เปิดออกมา เป็นเจสนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณปลีกตัวออกมาได้แล้วล่ะนะ เขาอาจจะบอกนะเรื่องราวความเป็นมา แล้วณปัจจุบันนี้คุณกับเขาก็ต่างคนต่างนิ่งเงียบไปนะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็ ต่างคนต่าง ใช้ชีวิตนะ มันได้จบลงไปแล้ว เขาตัวเขาเองก็ได้ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วนะคะ มันเป็นความรักที่มันดูเป็นไปไม่ได้นะ มัน ความสัมพันธ์แบบไหน แบบ ความสัมพันธ์ แบบนั้นน่ะ ทุกคนเข้าใจไหม ให้พิมพูด เลยไหมคะ ความสัมพันธ์แบบเรา เราไปเป็นอีกบ้านหนึ่งของเขา ไปเป็นอีกคนหนึ่งของเขา อีกโลก อีกหนึ่งใบของเขาอะ อืม ตัวเขาก็เครียดเหมือนกัน ตัวเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ถูก มันเป็นสภาวะที่ต้องอยู่ได้แค่เนี้ย ทำได้แค่เนี้ย ดีที่สุดแล้วได้แค่นี้ มากกว่านี้ก็ไม่ได้ เอ่อ แสงสว่าง แบบ อยู่ใกล้ๆแต่ก็เดินไปไม่ถึง ไม่สามารถลงเอยได้ ได้แต่เก็บตัวนิ่งเงียบอยู่ในมุมของตัวเอง นะคะ ถึงเวลาต้องตัดจบก็ต้องทำใจให้มันจบไป อืม คุณจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่ผ่านเข้ามาทางด้านอารมณ์ความรู้สึกเป็นอย่างหนักเลย เพื่อที่จะ อยู่กับตัวเองให้ได้ อืม เขาเองก็เช่นกันนะคะ เขาเองก็เช่นกัน ตัวเขาเองก็มีปัญหาหลายๆด้านหลายๆอย่างที่ตัวเขาต้อง ฝ่าฟันมันไปนะ เขามีแผนการเดินทาง แผนการ เริ่มงานใหม่ การทำ ธุรกิจใหม่ หรือการเดินทางของเขา การท่องเที่ยว การ ไปทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็เขาก็พยายามที่จะเติมเต็มให้กับตัวเอง พยายามทำตัวเองให้ร่าเริงสดใสและมีความสุข ไม่ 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 ไม่ซีเรียสนะ แต่ภายนอกอะนะคะ แต่ว่าข้างในก็ยังรู้สึกว่า มัน มันไม่มีใครโอเคนะคะ คุณเองก็ดู ดูไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังดีกว่าเขาหน่อยนิดนึงนะคะ อ่ะ น่าจะเป็นการเดินทาง คนทางไกลนะคะ คนที่คบกับคุณ หรือไม่ก็ต้องติดต่อสื่อสารกันในโลกออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ นะคะ คุณกับเขาดูโฟกัสพุ่งเป้าไปที่การเงิน อ่า เรื่อง ความเป็นอยู่ความมั่นคงของชีวิตละตอนนี้นะคะ ก็ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่มัน มันทำอะไรไม่ได้ มันอยู่ในสภาวะที่ต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ปล่อยให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ ก็เหมือนพยายาม ครั้งหนึ่งเคยพยายาม เคยทำ เคยดันทุลัง เคยฝืนกันมาแล้ว แต่มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ เพราะ บางอย่าง บางครั้งมันก็เป็นอะไรที่มัน มันไม่ถูกต้อง หรือว่า มันไม่ถูกที่ มันไม่ถูกเวลานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ แย่อยู่เหมือนกันนะ มาดู Oracle เพิ่มเติมนะคะ มันเป็นความรักที่ พิมจะพูดยังไงอะ บางครั้งพวกคุณก็คิดกันว่ามันก็แฟร์ๆกันแล้วอะ ก็เหมือนแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เราตกลงกันมาแบบนี้ เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจะต้องเป็นได้แค่นี้ แล้วก็ เราเข้าใจทุกอย่างดี เหมือน support กันในในทางด้านอื่นๆนะคะ ในเรื่องความจริงจังเนี่ย เราต่างคนต่างรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ แล้วก็ บางคนเนี่ย เพิ่งจะรู้ตัวก็ได้นะคะ เพิ่งจะรู้ตัวว่าเป็นอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ของเขา เป็นอีกคนหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะ ซึ่งไม่ว่ายังไงก็ตามแต่พี่มองว่าความสัมพันธ์นี้มันลงเอยไม่ได้ แล้วมันจำเป็นที่จะต้องจบต้องจากกันนะคะ ความรู้สึกของคุณน่าจะบอกคุณได้เอง เวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือเวลาที่ช่วงเวลาที่คบหาพูดคุยกันนะคะ <coughs> แต่ส่วนมากพี่มองว่ารู้กันแหละ รู้กันแล้วก็ ทำใจยอมรับนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันบ้างนะคะ อืม บางครั้งคุณก็ นึกถึงช่วงเวลาดีๆ นึกถึงช่วงเวลาที่มีเขาอะนะคะ มันก็ดีที่มีเขา แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็ เป็นความ เป็นทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันไปนะคะ ทั้งแฮปปี้ทั้งเหงาปนกันไปด้วย ในระหว่างนั้น ตัวคุณเองเป็นคนสดใสร่าเริงนะ เอาจริงๆคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ คุณสามารถเลือกใช้ชีวิตได้ มองว่าตอนแรกก็คง ไม่ได้คิดจะแบบ ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรแบบ แบบ แบบ แบบนั้นอยู่แล้วตั้งแต่ที่แรกอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ คุณเหมือนคุณรู้ และรู้ รู้จุดจบมันด้วย รู้แม้กระทั่งจุดเริ่มต้นระหว่างทางแล้วก็จุดจบ ก็เลยมันมีการตัดจบกันออกมา เพราะ แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องราวที่มันจะต้อง ต้องเศร้า ต้องเสียใจอะไรขนาดนั้น ที่อย่างที่มันเห็นความรู้สึกมันก็ยังพอที่จะประคับประคองตัวเองไปได้ เหมือนคุณยอมรับแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ในสถานการณ์ดีนะคะ ไพ่นางฟ้าเขาก็บอกประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างความทรงจำ ที่มันดีๆ คุณก็สามารถเก็บไว้ได้นะคะ แล้วก็เราคงจะไม่ คือคงจะไม่หมดพลังงานพลังใจไปกับเรื่องราวที่มัน ที่คือเหมือนบางคนไม่รู้อะค่ะ เขาก็อาจจะยังไม่ทำใจได้ ถูกไหม แต่เหมือนเรา เรา เรารู้อยู่แล้ว อ่า แล้วเรา เราเซนส์ได้อยู่แล้วนะ เอาว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็ยังแบบ เหมือนพอ พอบอกใจตัวเองได้บ้างว่า อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็คงต้องทำใจประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีกันเนี่ย พิมเห็นพลังงานของการ ตัดจบ อืม นะคะ เอาตัวเองออกมาจากมุม มุมนั้น มุมมืดๆนั้นนะคะ หากคุณเป็นคนที่ อ่า หากคุณเป็นพลังงานในไพ่ชุดที่หนึ่ง พิมมองว่าคุณเข้มแข็ง มากพอและมีสติมากพอนะคะ คุณเป็นคนฉลาด อืม คุณมีเซนส์ ของคุณ มีลางบอกเหตุของคุณนำทางอยู่แล้วว่าคุณจะไปยังไงต่อนะคะ แต่หากคุณเป็น พลังงานของไพ่ชุดที่สองเนี่ย มันอาจจะเครียดแหละ อืม มันอาจ มันอาจจะดู ดู ดูกังวลแต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำได้คือเราจะต้องทำให้คนภายนอกที่มองเข้ามาหาเราให้มันมีความสุข ให้ ให้เขาเห็นว่าเรา เราไม่ได้แย่ อ่า ภาพลักษณ์เราต้องโอเค ประมาณเนี้ยนะคะ อืม ก็โฟกัสไปที่ความมั่นคงของตัวเอง หาเงินนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลย พี่มองว่าโฟกัสไปที่เรื่องของการทำงาน การเก็บเงิน การที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะ ไม่ค่อยโฟกัสกันในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็จริง แต่มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เข้มแข็งแล้วก็คิดได้ในระดับหนึ่งแล้ว ก็เลยไม่น่าเป็นห่วงมากนะคะ ของเพื่อนๆชาวลัคนา ราศีกัน ในเดือนนี้ก็ จบแล้วนะคะ จากพลังงานได้ประมาณนี้ ความรักก็ ไม่ใช่ทุกคนจะสุขสมหวัง ไม่ใช่ทุกคนจะเจอคู่ที่ อยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตนะคะ หลายๆคู่หลายๆคนก็ต้องผ่านมาเพื่อพบเพื่อเจอเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องเข้าใจ ในบทบาทของการเป็นมนุษย์ให้ได้นะคะ ไม่มีที่ไหนสุขได้ตลอดไป และไม่มีที่ไหนทุกข์ตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนจง เข้มแข็ง นะคะ เข้มแข็งสำหรับคนที่ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นั้น คนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เพียงมองว่าคุณเป็นสิบดาบแล้วนะ มันไม่มีอะไรที่มันจะต้อง เจ็บปวดเสียใจไปมากกว่านี้แล้ว มันไม่มีอะไรที่จะต้อง วิตกกังวลไปมากกว่านี้แล้ว มันสุดๆแล้ว ต่อจากนี้มันจะดีขึ้นนะคะ ต่อจากนี้มันจะดีขึ้น ส่วนใครที่ ออกมาได้แล้วเนี่ย ไปโฟกัสในสิ่งที่คุณคิดไว้ถูกแล้ว นะคะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะคะ ทำตัวเองให้ดูสดใสร่าเริง พร้อมที่จะมีชีวิตใหม่ แล้วก็ คุณเป็นคนที่เรียกว่ามีศักดิ์ศรีในตัวเองอยู่แล้ว ใครมองมาก็ต้องเห็นแต่ความสุขที่คุณมีนะคะ ก็ทำให้คนเหล่านั้นเขาเห็น ทำให้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ พิมเป็นกำลังใจให้มากๆ สู้ๆนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม รับฟัง กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในทุกๆลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นกันนะคะ พิมพ์เชื่อว่าทุกคนมีช่วงเวลาเป็นของตัวเอง ขอให้คุณได้พบคู่บุญคู่บารมี คู่แท้นะคะที่มาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้คุณได้มีความสุขอยู่ครองคู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ